เตือนที่วิดีโออามีภาพเดกเสียงเนื้อหาไม่มองตรกับเด็กแลยยาวสอาจทำให้เกิืวอทีรากลกเรียนแบบในเด็กน้องนนูควรเสี้ยฟังกาสอนของครูน่ยอะไรพวก

ดา pues mm yeah. ัดูด้วยอันยังกันยังโอ้ส่โหดเลย

dann um, hết tem chơi kẹp hết phèn kẹp rồi mất phèn rồi na kẹp rồi nãy tết rồi là gì mất phèn cái người chơi làm phèn đôi mất cùi nằm ส่โหดเจียงลอกคุทำลังปืนเยนะฮะลังป้องนังเตลเลยวงมาเรืยมครบทไม่ลังเกียจนาุดื่ยจนยวงครบี่ กรายป้าพีน้องเป็นตยานแท้คนเมาขับรถแบบนี้นะกินเหล้าเมาขับรถ quay về lên nhà Hãy subscribe cho kênh Để không